จวดจาดฟาดบึบ
เมื่อวันที่ 18 ถึง 26 กรกฎาคม 2565 นะครับกอรมนจังหวัดบึงกาฬโดย
อ่า อืม
พันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลนะครับ
อืม
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบึงกาฬ เพื่อได้จัดให้มีโครงการฝึกอบรมนะครับโครงการจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตัวเองนะครับหรือ้อพป.เพิ่นว่านะครับ
อืม โอ อืม
สถานที่ศาลาประชาคมบ้านนาล้อมหมู่ที่ 8 และบ้านหน้าทองหมู่ที่ 6 ตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ
พระเจริญวันเฮานี่
มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมตามโครงการดังกล่าวนะครับจำนวน 60 คนโดยแบ่งเป็นผู้ชายนี่42เด้ผู้หญิงก็ร่วมคือกันคอยกับอาสาสมัครคือกันละว่าสั่น 18 คนครับผู้หญิง
อืม เออ อ่านี่เด็ อ่า
โดยนะครับพันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลนะครับรองผอ.รมน.จังหวัดบึงกาฬนะครับเพื่อได้มอบหมายให้กับนายพงษ์ พัฒนาชัยเริ่มนะครับนายอำเภอพรเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับเวลา 11 นาฬิกา
อืม
พันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลนะครับ รองผอ.รมน.จังหวัดบึงกาฬเพิ่นเป็นประธานในพิธีนะครับปิดการอบรมโครงการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตัวเองครับ
โอ้
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้